หลายปีที่ผ่านมานางสาวมารีเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยชามผลไม้สดโดยเชื่อว่าเธอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของเธอ แต่ในการตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดคำพูดของหมอทำให้เธอตกตะลึง ผลไม้บางชนิดที่คุณกินทุกวันอาจทำร้ายคุณมากกว่าช่วย อะไรที่ดูเป็นธรรมชาติและดีต่อสุขภาพขนาดนี้จะกลายเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ได้อย่างไร ความจริงคือผลไม้บางชนิดสามารถบ่อนทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นโรคเบาหวานมีปัญหาไตหรือโรคหัวใจ และส่วนที่แย่ที่สุดคืออะไร มันไม่ใช่ผลไม้หายากหรือแปลกประหลาดเลยแต่เป็นผลไม้ที่วางอยู่ในครัวของคุณตอนนี้วันนี้เราจะมาเปิดเผยผลไม้ธรรมดา 6 ชนิดที่อาจไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่คิดติดตามฉันไปจน จบเพราะฉันจะไม่แค่บอกถึงความเสี่ยงเท่านั้นแต่ยังจะแสดงวิธีผลไม้อย่างปลอดภัย เพื่อให้คุณยังคงสดใสและแข็งแรงไปอีกหลายปีมาเริ่มกันเลยถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครเลยแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใด ฮ่าฮ่า 1. มะเฟือง ดาวเด่นที่หลอกลวง ลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่ในตลาดนัดเกษตรกรที่คึกคักไปด้วยชีวิตชีวาเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้ากลิ่นหอมของอาหารท้องถิ่นลอยมาในอากาศคุณเดินผ่านร้านค้าที่เรียงรายไปด้วยผักผลไม้สดหลากสีสัน ตั้งแต่มะเขือเทศสีแดงฉ่ำไปจนถึงผักกาดหอมเขียวเขียวเคียแต่แล้วมีบางอย่างสะดุดตาคุณผลไม้สีทองสว่างที่มีรูปทรงเหมือนวงดาวมะเฟืองหรือที่บางคนเรียกว่าสตาร์ฟรุตดูราวกับเป็นอัญมณีแห่งเขตร้อนที่หลุดมาจากความฝันผิวเรียบมันวาวและรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ชวนให้หยิบมาชื่นชมเมื่อผ่าออกมาเป็นชิ้นเล็กๆรูปดาวมันสันยาว 5 จะมอบรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่สดีสนกระปรี้กระเปร่านอกจากนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำอัดแน่นไปด้วยวิตามินซีและเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัยดูเผินๆแล้วมะเฟืองเหมือนเป็นของว่างไร้ความผิดที่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนเสริมที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นในอาหารเพื่อสุขภาพของคุณแต่ถ้าฉันบอกว่าผลไม้ที่ดูไม่มีพิษภัยและน่ารักนี้อาจกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อผู้สูงวัยบางคนล่ะ ความจริงที่ซ่อนอยู่นั้นน่าตกใจกว่าที่คุณคิด อันตรายที่ซ่อนอยู่ในมะเฟืองคือสารพิษที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักชื่อคารัมบอกซินซึ่งเป็นสารประกอบที่พบได้ในผลไม้ชนิดนี้ในคนหนุ่มสาวที่สุขภาพแข็งแรงไตที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองชั้นยอดคอยกำจัดสารพิษนี้ออกไปจากร่างกายและรักษาสมดุลของระบบต่างๆไว้แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นไตขาองเราก็เริ่มเหมือนเครื่องยนต์รถเก่าที่ผ่านการใช้งานมานานหลายปีมันยังวิ่งได้แต่เริ่มสูญเสียพลังและประสิทธิภาพไปทีละน้อยการกรองของเสียและสารพิษต่างๆไม่ดีเท่าตอนที่ยังหนุ่มแน่นทำให้สารพิษอย่างคารัม บอกซินจากมะเฟืองค่อยๆสะสมในกระแสเลือดการสะสมนี้เมื่อเวลาผ่านไปอาจนำไปสู่อาการที่รุนแรงโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ไตเริ่มเสื่อมสภาพลงตามวัยหรือมีปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ ลองนึกถึงนายจันชายวัย 72 ปีเกษียณ จากจังหวัดระยองเขาเป็นคนที่ภูมิใจ ในวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพของตัวเองมากๆทุกเช้า เขาจะออกไปเดินเร็วรอบหมู่บ้านดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเพื่อให้ร่างกายสดชื่น และเลือกกินผักผลไม้สดจากตลาดเป็นประจำเขาเชื่อว่าการดูแลตัวเองแบบนี้จะช่วยให้เขาแข็งแรง และมีอายุยืนยาววันหนึ่ง ขณะเดินตลาดเขาเหลือบไปเห็นนมเฟืองสีทองวางเรียงสวยบนแผงเขาคิดว่านี่คงเป็นผลไม้ที่น่าสนใจและดีต่อสุขภาพเลยตัดสินใจซื้อกลับบ้านไปลองใส่ ในสมูทตี้ตอนเช้ารสชาติเปรี้ยวหวานของมันทำให้เขาชอบใจตอนแรกทุกอย่าง งอดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่กี่วันต่อมาสัญญาณเตือนภัย ก็เริ่มปรากฏอาการเวียนหัวเป็นครั้งคราวความลืมเลือนที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน และความเหนื่อยล้าที่ดูจะหนักเกินกว่าปกติเขาคิดว่า คงเป็นแค่อาการของคนแก่ และไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่แล้วเช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสับสนมองปฏิทินแล้วจำไม่ได้ว่าวันนี้วันอะไรความทรงจำของเขาดูเหมือนจะพร่ามัวครอบครัวที่เริ่มกังวลรีบพาเขาไปโรงพยาบาลทันที หลังจากการประวัติใจอย่างละเอียดแพทย์วินิจฉัยว่า เขามีอาการพิษจากมะเฟือง ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบประสาทอย่างรุนแรงสาเหตุมาจากโรคไตเรื้อรังที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เรื่องของนายจันไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว มูลนิธิไตแห่งชาติ ได้ออกมาเตือนว่าแค่มะเฟืองเพียงไม่กี่ชิ้น ก็อาจกลายเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาไตสถิติที่น่าตกใจคือ1 ใน 3 ของผู้ใหญ่ ที่มีอายุเกิน65 ปีมีโรคไต ในระดับหนึ่ง โดยส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับการวินิจฉัย หรือรู้ตัวเลยด้วยซ้ำอาการพิษจากมะเฟือง อาจเริ่มจากก่อเล็กน้อย เช่นคลื่นไส้หรืออ่อนเพลีย แต่ในกรณีที่รุนแรงอาจนำไปสู่การชักสมองบวม หรือแม้แต่เสียชีวิตได้แล้ว ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าน่าหรือ ผลไม้เขตร้อนอย่างมะม่วงที่หวานฉก มังคุดที่รสชาติละมุน หรือมะละกอที่อุดมไปด้วยเอนไซม์ย่อยอาหารล้วน เป็นตัวเลือกที่ทั้งอร่อย และไม่เสี่ยงต่อสุขภาพครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านแผงมะเฟืองในตลาดลองหยุดคิดสักนิด มันสวยงามก็จริงแต่มันคุ้มกับความเสี่ยงที่อาจตามมาไหม บางทีการเลือกผลไม้ที่คุ้นเคยและปลอดภัย อาจเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าสำหรับคุณและคนที่คุณรัก 2. องุ่น ลูกกวาดจากธรรมชาติที่มีข้อแม้ มาพูดถึงผลไม้ที่อาจอยู่ในตู้เย็นคุณตอนนี้ องุ่นมันคือของว่างที่สะดวกสุดๆ หวานฉ่ำและกินง่ายไม่ว่าจะใส่ในกล่องข้าวเที่ยงผสมในสลัดผลไม้ หรือกินตรงจากพวงขณะดูทีวีมันรู้สึกเหมือนเป็นการตามใจแบบดีต่อสุขภาพไม่ใช่เหรอ แต่สำหรับผู้สูงวัยของว่างชิ้นเล็กๆนี้มีความเสี่ยงซ่อนอยู่2อย่าง น้ำตาลในเลือดพุ่งและอันตรายจากการสำลัก กับดักน้ำตาล หลายคนคิดว่าองุ่นเป็นของธรรมชาติ จึงต้องปลอดภัยกว่าขนมหวานแต่ถ้วยองุ่นแค่1ถ้วยกำมือเดียว มีน้ำตาล 23 กรัมเท่ากับน้ำตาลก้อน4ก้อนหรือแม้แต่ลูกอมชิ้นเล็กๆ ไม่เหมือนคนหนุ่มสาวผู้สูงวัยย่อยน้ำตาลต่างออกไปเมื่ออายุมากขึ้นความไวต่ออินซูลินลดลงการเผาผลาญช้าลง และน้ำตาลในเลือดพุ่งชัดเจนขึ้นสำหรับคนที่ควบคุมเบาหวาน หรือภาวะก่อนเบาหวานการกินองุ่นมากเกินไปอาจทำให้พลังงานตกอารมณ์แปรปรวน และเกิดภาวะแทรกซ้อน ระยะยาวเช่นโรคหัวใจหรือเส้นประสาทเสียหาย ลองดูนางปราณีอายุ 68 ปีเกษียณ จากจังหวัดเชียงใหม่ เธอชอบกินของว่างแต่เมื่อตรวจสุขภาพพบว่าน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เธอเปลี่ยนจากคุกกี้ยามบ่ายมาเป็นองุ่น มันผลไม้ เธอคิดมันต้องดีกว่าแน่ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เธอสังเกตอะไรที่น่าตกใจตามัวเวียนหัว และเหนื่อยตลอดการตรวจน้ำตาลหลังกินของว่างทำให้เธอช็อก 180 มิลลิกรัม ดนสูงกว่าปกติของเธอที่ 100120 หมออธิบายว่าองุ่นมีดัชนีน้ำตาลสูงหมายความว่ามันทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็วกว่าอาหารแปรรูปบางชนิด อันตรายจากการสำลัก นอกเหนือจากเรื่องน้ำตาลองุ่นยังมีความเสี่ยงทางกายทันที การสำลักเมื่อเราอายุมากขึ้น ปฏิกิริยาการกลืนอ่อนลงเหมือนบานพับประตูที่ไม่แกว่งอย่างราบรื่น รูปทรงกลมเล็ก และลื่นขาองุ่นทำให้มันเป็นหนึ่งในอันตรายจากการสำลักสูงสุดสำหรับผู้สูงวัยตามสภาแห่งชาติ เพื่อความปลอดภัยเหตุการณ์สำลักจากองุ่นในผู้สูงวัยเพิ่มขึ้น 30% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาของว่างง่ายๆ อาจกลายเป็นเหตุการณ์อันตรายถึงชีวิตได้ วิธีเพลิดเพลินกับองุ่นอย่างปลอดภัย และผู้สูงวัยควรเลิกกินองุ่นเลยไหม ไม่จำเป็นนี่คือวิธีลดความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด หั่นเป็น4ส่วนเพื่อลดอันตรายจากการสำลัก จับคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี เช่นอัลมอนด์หรือชีส เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล จำกัดการกินครั้งละ 6 ลูกแทนที่จะกินทั้งชาม เปลี่ยนเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ เช่น สตรอเบอรี่ หรือบลูเบอรี่ ที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาล ครั้งหน้าที่คุณหยิบบองนั่นมาหนึ่งกำมือคิดให้ดี นิสัยง่ายๆนี้อาจทำร้ายมากกว่าช่วยหรือเปล่า ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน 3. ส้ม ผลไม้รสเปรี้ยวที่แสบท้อง ใครไม่ชอบรสชาติสดชื่นของส้มหลัก สีสันสดใสความหวานฉ่ำ และวิตามินซีที่เพิ่มพลังทำให้มันเป็นตัวเลือกยอดนิยม ในตอนเช้าแต่สำหรับผู้สูงวัยหลายคนผลไม้ส้มที่รักนี้อาจกลายเป็นตัวปัญหาอย่างเงียบๆทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ไม่คาดคิดเช่นกรดไหลย้อนรบกวนยาและทำลายฟัน ถ้าคุณเคยรู้สึกแสบร้อนที่หน้าอกหลังกินอะไรที่เป็นกรดคุณไม่ได้อยู่คนเดียวโรคกรดไหลย้อน หรือเกิดส่งผลกระทบต่อผู้สูงวัยกว่า 60% ตามมูลนิธิเกลือส้มที่เต็มไปด้วยกรดซิตริกอาจเป็นตัวกระตุ้นหลักนำไปสู่อาการแสบร้อนท้องเจ็บคอและนอนไม่หลับนางมานีอายุ 73 ปีจากจังหวัดเชียงรายต่อสู้กับกรดไหลย้อนมาหลายปีก่อนจะรู้ว่านิสัยกินส้มทุกวันทำให้แย่ลงเมื่อเธอเลิกกินเธอก็พบความโล่งใจในที่สุดส้มตอนเช้าของคุณอาจทำร้ายมากกว่าช่วยหรือเปล่า แล้วยังมีเรื่องยาด้วยยาทั่วไปหลายตัวเช่นยาลดความดันโลหิตอย่างอะเทโนลอลยาลดคอเลสเตอรอลอย่างซิมวาสแตตินและยาต้านซึมเศร้าอย่างเซอร์ทราลีนอาจถูกรบกวนโดยส้มตามข้อมูลจากคลินิกมาโยนั่นหมายความว่าแม้คุณจะกินยาอย่างสม่ำเสมอน้ำส้มแก้วเดียวอาจลดประสิทธิภาพลงลองนึกภาพการพึ่งพายาทุกวันแต่ผลประโยชน์ถูกบล็อกโดยอาหารเช้าของคุณ แล้วฟันของคุณล่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเคลือบฟันสึกหรอตามธรรมชาติทำให้ฟันอ่อนแอกรดของส้มสามารถเร่งการสึกกร่อนนี้เพิ่มความไวและฟันผุผู้สูงวัยเผชิญความเสี่ยงต่อปัญหาฟันสูงอยู่แล้ว และการสัมผัสกรดจากส้มบ่อยๆ ยิ่งทำให้แย่ลง แล้วแหล่งวิตามินซีที่ปลอดภัยกว่ามีอะไรบ้าง ลองพริกหยวกกีวีสตรอเบอรี่หรือบรอกโคลีตัวเลือกที่อ่อนโยนต่อกระเพาะฟันและสุขภาพโดยรวมถ้าคุณทิ้งส้มไม่ได้ลองวิธีง่ายๆ กินตอนกลางวันแทนตอนเช้ารออย่างน้อย 2 ชั่วโมง หลังกินยาผสมน้ำส้มกับน้ำเปล่า หรือกินคู่กับกล้วยเพื่อลดกรด ตอนนี้ลองคิดดู ผลไม้เช้าประจำของคุณช่วยหรือทำร้ายคุณ อาจถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว 4. อะโวคาโด ผู้ร้ายแคลอรี่เงียบ อะโวคาโดกลายเป็นที่นิยมในวงการสุขภาพเนื้อครีมอุดมสารอาหาร และเต็มไปด้วยไขมันดีต่อหัวใจมันเป็นที่ชื่นชอบในทุกอย่างตั้งแต่สลัดไปจนถึงสมูทตี้แต่สำหรับผู้สูงวัยซูเปอร์ฟู้ดนี้มีความเสี่ยงซ่อนอยู่น้ำหนักขึ้น รบกวนยาและอาการแพ้ที่ไม่คาดคิด คุณรู้ไหมว่าอะโวคาโดขนาดกลางมีแคลอรี่ประมาณ 240 แคลอรี่ เท่ากับชีสเบอร์เกอร์เลยทีเดียว แม้จะดูไม่มากแต่สำหรับผู้สูงวัยที่เผาผลาญช้าลงมันสามารถสะสมได้เร็วผู้สูงวัยทั่วไป ต้องการแคลอรี่ระหว่าง 1,600 ถึง 2,000 แคลอรี่ต่อวันและการกินอะโวคาโดบ่อยๆ อาจทำให้เกินได้อาย่างเงียบๆในรุ่งอายุ 75 ปีจากจังหวัดขอนแก่น ตัดสินใจเปลี่ยนจากเนยมาเป็นขนมปังอะโวคาโดคิดว่ามันดีต่อสุขภาพ 3 เดือนต่อมาเขาน้ำหนักขึ้น 5 กิโลกรัมและเขาเริ่มปวดจากน้ำหนักที่เพิ่มสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศไทย เตือนว่าแม้แต่ไขมันดีก็ขอวรกินในปริมาณที่เหมาะสมของดีมากเกินไปก็มีผลเสียได้ นอกเหนือจากเรื่องน้ำหนักอะโวคาโดยังรบกวนยาได้ปริมาณวิตามินเคสูงของมันสามารถต้านยาละลายลิ่มเลือดอย่างวาฟาริน เพิ่มความเสี่ยงต่อลิ่มเลือดขณะที่ไขมันดีอาจกระทบการดูดซึมยาลดความดัน หรือยาต้านซึมเศร้าลดประสิทธิภาพลงถ้าคุณกินยาทุกวันอะโวคาโดชิ้นนั้น อาจกระทบการรักษาของคุณ แล้วยังมีเรื่องอาการแพ้ที่น่าประหลาดใจคุณอาจเคยได้ยิน เรื่องแพ้น้ำยางแต่รู้ไหมว่า 6% ของผู้สูงวัยอาจมีอาการแพ้ที่เรียกว่า ซึ่งทำให้คันบวม หรือรู้สึกเสียวซ่าหลังกินอะโวคาโดนางมาลีอายุ 68 ปีจากจังหวัดภูเก็ตกินสลัดอะโวคาโดมาหลายปีโดยไม่มีปัญหาจนวันหนึ่งปากเธอเริ่มรู้สึกเสียวซ่า เธอพัฒนาความไวในช่วงหลัง ซึ่งพบได้บ่อยกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด แล้ววิธีที่ดีที่สุดคืออะไร ยึดที่1 ใน 4 ของอะโวคาโดต่อมื้อจับคู่กับโปรตีน เพื่อสมดุลแคลอรี่ และปรึกษาหมอถ้าคุณกินยาหรือลองเปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกหรือวอลนัทซึ่งให้ประโยชน์คล้ายกันแต่เสี่ยงน้อยกว่า คุณชอบอะโวคาโดไหม และมันอาจแอบทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่า 5. แตงโม อันตรายจากการเติมน้ำ ไม่มีอะไรบ่งบอกถึงหน้าร้อนได้ดีเท่าสไลด์แตงโมฉ่ำๆที่สดชื่น ด้วยปริมาณน้ำ 92% มันเป็นผลไม้ยอดนิยมสำหรับการเติมน้ำในวันร้อนๆ แต่สำหรับผู้สูงวัยขนมที่ดูไร้เดียงสานี้อาจมีความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด น้ำเกินระดับน้ำตาลพุ่ง และโพแทสเซียมไม่สมดุล แม้การเติมน้ำจะสำคัญแต่การได้น้ำมากเกินไปเร็วเกินไปอาจทำให้ไตที่เสื่อมลงทำงานหนักเกินส่งผลให้บวม และหายใจลำบากนางบุญมีอายุ 78 ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชคิดว่าเธอเลือกดีโดยกินแตงโมทุกวันเพื่อเติมน้ำแต่ไม่นานเท้าเธอเริ่มบวม และคืนหนึ่งเธอหายใจไม่ออกหัวใจของงอเธอรับน้ำส่วนเกินไม่ไหวผู้สูงวัยที่มีไตหรือหัวใจอ่อนแอต้องระวังสิ่งที่ดูเหมือนการเติมน้ำอาจกลายเป็นอันตรายเกินคาด แล้วยังมีเรื่องน้ำตาลแตงโมมีดัชนีน้ำตาลสูงหมายความว่ามันทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็วตามสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทย สามารถนำไปสู่อาการเหนื่อยล้าหิวบ่อยและภาวะแทรกซ้อนสำหรับคนที่ควบคุมเบาหวานผู้สูงวัยหลายคนคิดว่าแตงโมเป็นของว่างแคลอรี่ต่ำที่ปลอดภัยแต่ความหวานธรรมชาติของมันอาจหลอกลวงการกินมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกหมดแรงแทนที่จะสดชื่น แล้วโพแทสเซียมหลักแม้โพแทสเซียมจะจำเป็นต่อกล้ามเนื้อและเส้นประสาทแต่จะกลายเป็นปัญหาเมื่อไตทำงานได้ไม่ดีมูลนิธิไตแห่งชาติรายงานว่าประมาณ 40% ของผู้สูงวัยมีปัญหาไตในระดับหนึ่งสำหรับพวกเขาโพแทสเซียมมากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาจังหวะหัวใจทำให้การกินแตงโมมากเกินไปมีความเสี่ยง แล้ววิธีเพลิดเพลินกับแตงโมอย่างปลอดภัยคืออะไรยึดที่ครึ่งถ้วยต่อมื้อจับคู่กับโปรตีนเช่นถั่วเพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาลและกินตอนเช้าที่ร่างกายจัดการได้ดีกว่าถ้าต้องการตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าลองแตงกวาหั่นแบล็คเบอร์รี่แช่แข็งหรือน้ำผสมผลไม้ซึ่งให้ความชุ่มชื้นโดยไม่มีความเสี่ยง แตงโมอาจอร่อยแต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมคุณมักกินเท่าไหร่ในครั้งเดียว และมันอาจมากเกินกว่าที่ร่างกายคุณรับไหวหรือเปล่า ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 2 ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน 6. มะละกอ ดาบสองคมเพื่อการย่อย มะละกอมักถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์สำหรับการย่อยอาหาร ต้องขอบคุณเอนไซม์ทรงพลังที่ชื่อปาเป็นมันช่วยย่อยโปรตีนลดอาการท้องอืดและส่งเสริมสุขภาพลำไส้แต่สำหรับผู้สูงวัยผลไม้เขตร้อนนี้มีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่รบกวนยาอาการแพ้ที่อาจเกิดขึ้นและความไม่สบายท้อง ถ้าคุณกินยาบางตัวมะละกออาจทำงานขัดขวางคุณกิจกรรมของเอนไซม์สามารถเปลี่ยนวิธีการดูดซึมยาส่งผลต่อประสิทธิภาพนางหงอายุ 71 ปีจากจังหวัดสงขลาเริ่มกินมะละกอทุกวันเพื่อช่วยย่อยแต่ไม่นานเธอสังเกตว่าความดันโลหิตของเธอสูงขึ้น ปรากฏว่ายาของเธอทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย.สหรัฐเตือนว่ามะละกอสามารถรบกวนยาละลายลิ่มเลือดอย่างวาฟารินเพิ่มความเสี่ยงต่อเลือดออกมากเกินไปและยังกระทบการย่อยยาเบาหวานนำไปสู่ความผันผวนของน้ำตาลในเลือดที่ไม่คาดคิดถ้าคุณกินยาเหล่านี้ ต้องปรึกษาหมอก่อนทำให้มะละกอเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำแล้วยังมีเรื่องอาการแพ้แม้การแพ้น้ำยางจะเป็นที่รู้จักแต่หลายคนไม่รู้ว่ามะละกอสามารถกระตุ้นอาการคล้ายกันได้จากภาวะที่เรียกว่าอาการอาจมีตั้งแต่คันเล็กน้อยไปจนถึงปากหรือคอบวมผู้สูงวัยบางคนที่กินมะละกอมาหลายปีโดยไม่มีปัญหาอาจพัฒนาอาการแพ้ในช่วงหลังได้ความไวที่ล่าช้านี้อาจน่าประหลาดใจและอันตราย และแม้มะละกอจะขึ้นชื่อว่าช่วยย่อยแต่สำหรับบางคนอาจตรงกันข้ามปริมาณไฟเบอร์และเอนไซม์สูงของมันอาจระคายเคืองกระเพาะที่บอบบางนำไปสู่ตะคริวหรือท้องเสียโดยเฉพาะเมื่อกินตอนท้องว่างสิ่งที่ควรจะช่วยกลับทำให้ไม่สบายตัว ถ้าคุณมองหาตัวช่วยย่อยที่ปลอดภัยกว่าลองโยเกิร์ตชาขิง หรืออาหารหมักอย่างกะหล่ำปลีดงถ้าคุณชอบมะละกอเริ่มจากปริมาณน้อยกิน พร้อมอาหารเพื่อลดการระคายเคืองกระเพาะและปรึกษาหมอเสมอถ้าคุณกินยา อะไรคือตัวช่วยย่อยประจำของคุณ วิธีแก้ที่คุณชอบอาจทำร้ายมากกว่าช่วยหรือเปล่า เราได้เปิดเผยความจริงที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับผลไม้ประจำวันวิธีที่มันสนับสนุนสุขภาพเราแต่ก็มีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่ส้มที่กระตุ้นกรดไหลย้อนอะโวคาโดที่แอบเพิ่มแคลอรี่แตงโมที่ทำให้ไตทำงานหนัก และมะละกอที่รบกวนยาตัวเลือกที่เรียกว่า ดีต่อสุขภาพ เหล่านี้อาจไม่เหมาะกับทุกคนเสมอไป ตอนนี้เราอยากได้ยินจากคุณอะไรคือข้อเท็จจริง ที่ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจที่สุด ที่ได้เรียนรู้วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอะไรในอาหารของคุณที่คุณจะทำเพื่อสนับสนุนสุขภาพให้ดีขึ้น บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่าง เราอ่านทุกข้อความเลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อเนื้อหาเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก่ตัวอย่างมีสุขภาพดีเจอกันในวิดีโอหน้า